มีการขับออกให้หมออ๋องย้ายไปพรรคอื่นเนี่ยอาจจะได้ตำแหน่งรองประธานยังคงอยู่ยังได้ตำแหน่งรองประธานอยู่แล้วก็พรรคก้าวไกลก็ได้ผู้นำฝ่ายค้านด้วย
ไม่มีประเทศไหนเขาก็มีทริคแบบนี้เนาะนะครับผู้นำฝ่ายค้านอย่างผมได้รับการเลือกตั้งมาใช่ไหมครับเราก็ได้รับการเลือกตั้งในสภามาได้รับการโปรดเกล้ามา เราไม่ควรจะโดนข้อจำกัดพวกนี้มาบีบให้เราต้องทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมานะครับ
ดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าหากพรรคก้าวไกลเนี่ยลงมติขับหมออ๋องออกจากสมาชิกพรรคเนี่ย นะแปลว่าอะไรแปลว่าหมออ๋องก็คือเป็นผู้ที่ กระทำผิดวินัยหรือจรรยาบรรณอย่างร้ายแรง
จากกรณีที่มีกระแสข่าวว่าพรรคก้าวไกลจะลงมติขับนายสัตวแพทย์ปดิพัฒน์สันติภาดาหรือหมออ๋องรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ออกจากพรรคนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับผู้ชมครับล่าสุดทางด้านนายประพฤติ ฉัตรประภาชัยหรืออาจารย์อุ๋ยนักวิชาการด้านกฎหมายและอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ได้ให้ความเห็นว่าหากพรรคก้าวไกลขับหมออ๋องออกจากพรรคก็ควรลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาด้วยเพราะคนที่ถูกพรรคมีมติให้ออกถือเป็นผู้กระทำผิดวินัยหรือจรรยาบรรณร้ายแรง
ผมได้ยินข่าวว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ย อาจจะมีมติ ขับ หมออ๋องนะรองประธานสภา ออกจากพรรค นะครับ ซึ่ง อันนี้ไม่ว่าพรรคก้าวไกลจะทำไปด้วยจุดประสงค์อะไรก็ตามนะฮะแต่ผมตั้งข้อสังเกตดังนี้ คือตามข้อบังคับพรรคก้าวไกลพุทธศักราช 2563 ข้อ 64 วงเล็บ 5 กำหนดว่าหากพรรคจะมีมติขับสมาชิกออกจากพรรคเนี่ย ก็ต้องมีเหตุ ซึ่งเหตุก็คือการต้องกระทำผิดวินัยหรือจรรยาบรรณอย่างร้ายแรงถึงจะลงมติขับออกจากพรรคได้ นะครับ ดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าหากพรรคก้าวไกลเนี่ยลงมติขับหมออ๋องออกจากสมาชิกพรรคเนี่ย นะแปลว่าอะไรแปลว่าหมออ๋องก็คือเป็นผู้ที่ กระทำผิดวินัยหรือจรรยาบรรณอย่างร้ายแรงถูกไหมครับ แล้วมันก็นำไปสู่คำถาม3ข้อที่ผมจะ ตั้งคำถามที่ผมจะตั้งขึ้นมาดังนี้นะครับคือข้อแรก คนที่กระทำผิดวินัยหรือจรรยาบรรณอย่างร้ายแรงเนี่ย สมควรจะดำรงตำแหน่งรองประธานสภาต่อไปไหม นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสำคัญนะครับเพราะต้องปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาด้วยก็คือเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ ดังนั้นเพราะว่าก็จะเป็นหน้าเป็นตา ของประเทศนะฮะเวลาไปประชุมอะไรแล้วก็ต้อนรับอาคันตุกะจากต่างประเทศเอ๊ะแล้วคนที่กระทำผิดวินัยหรือจรรยาบรรณอย่างร้ายแรงเนี่ยควรจะ ทำหน้าที่นี้ไหมนะครับ คำถามข้อที่2รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 นะมาตรา 119 วรรค 2 กำหนดให้ประธานสภาและผู้ทำหน้าที่แทนซึ่งก็คือรองประธานเนี่ยต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ดังนั้นหากหมออ๋องยังคงดำรงตำแหน่งรองประธานสภาต่อไปเนี่ย จะมีปัญหาในการวางตัวเป็นกลางไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าขณะปฏิบัติหน้าที่ไปก็ต้อง แล้วเราจะ ขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ย แล้วก็มีสมาชิกของพรรคก้าวไกลที่ลงมติขับตัวเองเนี่ย นั่งอยู่ในสภาด้วย นะครับขณะปฏิบัติหน้าที่จะมีความรู้สึกยังไงต่อพรรคก้าวไกลว่าเอ๊ะก็สมาชิกเราที่นั่งเนี่ยเอ้ยเป็นคนกล่าวหาว่าฉัน ทำผิดจรรยาบรรณร้ายแรง อย่างเงี้ยนะครับจะมีปัญหาในเรื่องการวางตัวเป็นกลางขณะปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า นะจะมีความรู้สึกที่เป็นปฏิปักษ์กับพรรคที่ขับตนเองออกหรือไม่ นะครับ ข้อที่3ข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2563 ข้อ 10 กำหนดว่าสมาชิกจะต้องรักษาไว้ซึ่งชื่อเสียงของสภาผู้แทนราษฎรและไม่กระทำการใดๆอันก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิของประเทศและสภา ผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าการที่หมออ๋องถูกขับออกจากพรรคเนื่องจากกระทำผิดวินัยหรือจรรยาบรรณเนี่ย และยังดำรงตำแหน่งรองประธานสภาอยู่เนี่ยจะทำให้ เกิดความเสื่อมเสียต่อสภาผู้แทนหรือไม่ ก็คือมันจะขัดกับประมวลจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรไหมนะครับ ก็ขอฝากให้พรรคก้าวไกลนะครับพิจารณาอย่างรอบคอบด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าสภาเนี่ยไม่ใช่ สนามประลองการแข่งขันเล่นเกมการแข่งขันนะครับที่จะต้องทำทุกวิธีการ เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการแต่ว่าสภาเนี่ยเป็นสถานที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชนและเป็นความหวังของประชาชนทั้งประเทศนะครับที่ต้องการเห็นการเมืองไทยพัฒนาไปในทางที่สร้างสรรค์ นะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ